จังหวัดอุบลราชธานีครับเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนบริเวณซอยชยางกูร ยี่สิบแปด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งในเทื่อนี้เองก็ได้มีการได้รับความเสียหาย ทั้งหลังนะครับซึ่งก็มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสองรายนำกันครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันก่อนนะครับนี่ก็คือคลิปในช่วงของการเกิดเหตุการณ์
ผู้เฒ่าเห็นบ่ผู้เฒ่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ผู้เฒ่าหนองเลยอ่ะ
นี่แหละครับภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ใส่รถดับเพลิงเร่งฉีดน้ำสกัดเชื้อเพลิงนะครับบ่ให้ลุกลามไปยังบ้านเรือนใกล้เคียงโดยเพลิงก็ได้มีการโหมลุกลามนะครับไหม้อย่างรุนแรงเหตุให้บ้านพักอาศัยดังกล่าวได้รับความเสียหายทั้งหลังเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนบริเวณซอยชยางกูร ยี่สิบแปด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็เป็นบ้านของอดีตนายตำรวจพลตำรวจตรีพินิจแฝงยงเหตุให้มีผู้บาดเจ็บสองคนจากการสำลักควันเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลล่าสุดกะทราบว่าปลอดภัยแล้วโดยเจ้าหน้าที่ครับจะมีมีการ จากหลายหน่วยงานบ่ว่าสิเป็นดับเพลิงและอาสาสมัครรวมถึงอบจ.อุบลราชธานีศูนย์ปภเขตสิบสามได้ระดมกำลังเข้าสกัดเพลิงไว้ได้ในช่วงของเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจนกระทั่งในช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด มกราคมครับก็คือวันต่อมานั่นเองยังพบประกายไฟและก็กลุ่มควันลอยอยู่ในบริเวณดังกล่าวเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปฉีดน้ำดับอีกเทื่อหนึ่ง ล่าสุดครับทางเทศบาลนครอุบลก็ได้มีการเร่งซอยเหลือในเบื้องต้นและการสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความซอยเหลือตามระเบียบขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจครับกำลังสืบสวนสอบสวนอย่างเต็มที่เพื่อหาต้นเหตุของการเกิดเหตุไฟไหม้ในเทื่อนี้ครับ
อืมทุกคนต้องระวังนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยที่เฮาบ่ได้คาดคิด ฟืนไฟนี่ต้องเบิ่งให้ดีนะคะโดยเฉพาะไผที่ใส่เรื่องของเตาแก๊สไฟฟ้าการชาร์จแบตต่างๆ
อืม ครับ
ออกจากบ้านอย่าลืมถอดให้ดีค่ะ เพราะว่ามันอาจสิเป็นต้นเหตุหรือสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ก็ได้ แต่สำหรับบ้านหลังนี้ยังตอนนี้ยังหาสาเหตุกันอยู่ว่าเกิดจากอิหยังบรรยากาศก็คือเสียหายทั้งหลังนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นำนะคะ
ครับ อืม
ก็ถือว่าบ่มีเหตุการณ์เสียชีวิตเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องมีการดูแลซ่อมแซมบ้านกันต่อไปนั่นเองค่ะ